นี่ตำบักหุ่งบัดทีนี้ตำตำมันจะเอาใส่อีกจักหน่อยให้มันมีรสชาติ เพราะว่าอั่นเมื่อกี้นี่มันเฮ็ดเผ็ดบ่ได้ห่าหลานมันกินนำ มันมักแหม อันแนวกินก็บ่อึดดอกแต่ว่าหมอมักแนวจั่งซี้ มักของลาวลาวนำยายเดะ ยายเฮ็ดหยังให้กินก็กินเบิดตาหลิโตน หมอมักจั่งซี้ มื้อวานนี้อยากกินมันแก้วเลยพาไปบิ๊กซี เออ เลยได้กินแล้วล่ะมันแก้วบัดนี้ แกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้อ้ายแก้มนั่นเฮ็ดแบบใดถือมาให้หลานโลด หมกหน่อไม้ใส่หมู ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้แซ่บหลายข้าวหอมมักจั่งซั้น แคบหมูตั้งว่าสามห่อพู้นเนาะ
มันได้ทอด
บ่แซ่บสิไปไสเอาตำบักหุ่ง
เทียเทียงมันแล้วว่าสิทอดย่านทาโดนก็เลยบ่ทอด
ทอดอิหยัง
ข้าวแห้ง
ฮะ
ข้าวแห้ง
โอ้ มื้อหน้ามื้อหน้าจั่งว่ากัน เออ
มันนั่นค่ายิบ
มันบ่อึดดอกแนวกินเขากินหลายอย่าง
ค่ายิบผ้าก็เลยเออเบิ่งเวลาเอาย่านทาโดน
เดี๋ยวฉันจะ แต่มันมีแนวใส่ข้าวอยู่เดะเธอ
นี่ดิ
ไม่ไม่มือฉันคาอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันนึ่งข้าวไว้รอเธอนั่นแหละ จะกินร้อนๆไหม แซ่บนะ ข้าวก็เอามาให้หมดแหละ ขนมาให้ทุกอย่างไม่ให้ซื้ออะไรเลย ให้ซื้อแต่กับอย่างเดียว ประหยัดไปอีก
นี่มาทำสิ
วางกับพื้นบ่ได้วางกับพื้นบ่ได้
ลงบ่ลงบ่
จะถ่ายคลิป
บ่อันนี้แหม่
หือ
นี่แหม่
เออเออเออเอาเอาเอาเทเทให้ฉันแหน่เอ้ยเอ้ยจะแซ่บบ่ พู้นพู้นเสียงขวดโคก ย่างบ่ได้ก็จักห้านาทีแหน่เนาะ ก็สองได้นาทีเดียวกว่ากว่าหนึ่ง อืม เดี๋ยวจะสายข้าวฉันเดี๋ยวนะฉันจะยกหวดมาให้ เพราะว่ามือฉันมีมือเดียวแล้วตอนนี้ ข้าวก็ขึ้นพอดีพี่น้อง ก็พอเลากินข้าวขาหมูแล้ว อ่ะ ใส่ให้หน่อยสิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อน อันนี้เอาออกมาพี่ นี่ เอามาหุ้ง อืมเอาเอาที่สะดวกนั่นแหละ แต่ว่าว่าแต่บ่วางกับพื้น อืม นั่นแหละ โอ้
แต่ละแนวคุณ
<laughs> ลูกไผ่ มันบ่หลอนก็สร้างมันโทสะเอา <laughs> เอาบ่ขวดออกจากติบข้าวติบน้ำ <laughs> นี่ก็สิตักใส่ถ้วยเด้อบาดนี้ โอ้เพื่อนไม่ผ่าหัวหอมให้ฉันเหรอ
ฮะเอาละ
โอ้ยจักมันเปื่อยบ่เปื่อยฉันก็ว่ามันเธอผ่า
เออนั่นล่ะเดี๋ยวมันฮ้อนมันก็ระอุในหั่นล่ะ
เมื่อวานนี่อ่อมหออันหอยอันนั้นใส่ ต้มไก่ใส่อันหอมแดงแซ่บแซ่บหอมยังไปหวานคักอันหัวหอมแหมหวานเข้ากันไปเลยกับต้มไก่
อืม มันมันมันหนานี่เออมันหนานี่มันหวาน
มันก็แซ่บแท้วะหวานอีหลีแหมแซ่บไปเลยแหม
เอาไทยเอาบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเลย
อืมอืม อืมใส่แบบที่นี่เบิ่ยคัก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  นะ
มันฮ้อนเครื่องเทศด้วยบัด
<laughs> ทั้งร้อนทั้งเผ็ด กินแล้วหนีไผหนีมันไปหาอาบน้ำเข้าห้องแอร์เสยแล้วร้อนไปหมู่บ้านนี่นอนหมักแอร์ชั่วโมงหนึ่งว่ะ
เดือน เดือนหน้าเดี๋ยวบัดค่าไฟ
สู้บ่ไหวร้อนร้อนร้อนว่ะ ก็บ่เปิดโดนดอกเปิดชั่วโมงหนึ่งก็เซา
ให้อยู่
พอระบายอากาศ โทรศัพท์ติมันร้อนน่ะ ทั้งคนทั้งโทรศัพท์แหล้วกินข้าวแล้วพู้นแหล้วจั่งเข้าไปอาบน้ำอาบท่านอนสบายจักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็ไปรับหลานพอดี คันอยู่ผู้เดียวคือมีแต่หลับกับหลับเดะนอนคันอยู่ในเรือนหลับอย่างเดียว อืมมันสิเป็นตาโงยบ่ล่ะยามแม่ ดากติบข้าวเจ้านี่ อืม โอเคเอายับได้อยู่นั่นยับมันโงยลงมาพี่ อืม เจ้าก็บ่จับน้ำเด้อน้ำอยู่ในหม้อน่ะก็มีนั่นมันร้อนมือน่ะ มันปั้นก้อได้บ่ล่ะบ่จับน้ำ น้ำล้างผักเราก็มีตั่วนั่นแหม น้ำล้างผักแหมบ่ร้อนมือบ่
สิเบิด
นี่อันจกออกนี่หม้องมันใหญ่นี่หม้องดากก้นหม้อนี่นี่นี่เออขี้ออกนี่เออเขี่ยออกเออ ข้าวเก่ามันบ่ทันได้เบิดอยู่
อืมเจ๊ก็ว่าอยู่มันคือ
ข้าวใหม่ก็มีกินใหม่แหน่เก่าแหน่เขาก็เลยว่า
ต้องกิน
ข้าวเก่าก็สีมาบ่ค่อยไปกินดอกบัดนี้ข้าวใหม่ก็ก็ยังอยู่เรือนอยู่ แต่ว่าสีสลับกันแหน่ลางเทื่อก็เบื่อ ข้าวเก่าก็อยากกินข้าวใหม่
ได้อ่อน อัน
นั่น
หนึ่งอุ่นสองเที่ยวสามเที่ยวถึงจั่งสิอ่อน
เออนั่นล่ะฉันเอามื้อนั้นฉันก็เอาว่าตากแดดไว้แม่โซ่เลาไปคั่วมา ฉันเอาไว้ในกระจาดมันเขาเอาเงินฉันถิ้มหมดแล้วบ่ฉันตากไว้อยู่เดะมื้อนั้น ใครก็เอาถิ้มอยู่บ้านฉันนกพิราบมันหลายตากบ่ได้นั่นคลิปที่สองเกิดขึ้นละห้านาทีละ นั่นว้ายแซ่บแล้วบัดทีนี้ ตักบ่เธอตักตักแกงขี้เหล็กบัดทีนี้เรา แกงเขากิน เดี๋ยวเขาจะมาเคลียร์พื้นที่
อืม
อืมตักให้ฉันแหน่ฉันได้จะได้พอคลิปล่ะ
เด้อ
อืมตักเลย
เธอก็มาเมียนน่ะ
เออบ่ยากดอกบ่มีปัญหาดอก อืม อืมแกงขี้เหล็กน่ะน้ำน้ำน้ำมันสิมีแต่ตอนล่ะอืมทัพพีบ่
เบิ่งแหน่มันก็บ่ได้น้ำเนาะ
ก็บอกว่าเอาทัพพีมันบ่มีน้ำเอาช้อนก็ได้เอาช้อนก็ได้ทัพพีอาจจะอยู่ข้างนอกทัพพีอาจจะอยู่ข้างนอก
พูนพูนพูน
เอาน้ำมันนำ
ฉันก็ว่าอยู่ฉันก็ว่าฉันพยายาม
ก็ว่านางนางบ่เอาน้ำจักเที่ยบ่ได้แท้นางบ่รู้ว่ามันเป็นตะล่องตอง
โอ้ยชีวิต
เฮ็ดซื่อๆฉันเฮ็ดตักไว้ข้าวหอมมันบ่ค่อยกินน้ำดอกเสียดายน้ำมันเอาไว้ผู้ใหญ่กินอืม
แต่ว่ามันอยู่ในนี่ว่ามันพร้อมแล้ว
โอเคจะบอกแต่ว่าสิเฮ็ดถ้วยเดียวนี่
อืมเอ้าไม่ไปกินน้ำอยู่บ่
เอาอีก ยายต้อยตักโลดมันจะจงไว้แล้วถ้วยหนึ่งข้าวหอมมันสิกินพอสามคำบ่เดี๋ยวนี้เออนั่นล่ะเอาน้ำมันบัดนี้
สิเปิดตัวเหลือหน่อยๆนึง
อืมเอาซั้นเอาเบิดเอาหมดก็เบิดเพราะว่าฉันตักไว้ถ้วยหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี้เฮ็ดให้มันได้แปดนาทีพอดี <laughs> ตักก็จบลงที่แปดนาทีพอดีกับตำบักหุ่งก็ได้สองคลิปเลยล่ะนั่นเอาลงไปเออส่ำนั้นล่ะไปพอเอาไว้หั้นล่ะเดี๋ยวฉันสิเอาตัวนั้นมาถัวเฉลี่ยใส่ดอกตัวนั้นก็เต็มถ้วยอยู่พู้นอีกถ้วยหนึ่งงุมไว้แล้วจ่งไว้เขาแล้วหอมมันกินบ่กี่คำดอก
มันสิบ่ได้ย้ายเตียงขึ้น
ไปกินพู้นล่ะมันร้อน
มายาย
น่ะตำบักหุ่งยายเรามาแต่วัดอีกถุงหนึ่งตำบักหุ่งนั่นแกงแล้วเอาตำเนาะตำบักหุ่งมาเปิดนึ่งข้าวก่อนเด้อบัดทีนี้ข้าวนึ่งอืมเอาลงแค่นี้ล่ะพี่น้องอีกสิบสามวินาทีเดี๋ยวฉันถือไป
จำไม่ได้แล้วล่ะ เอาฝาปิดก็มีบ่
นี่เดี๋ยวฉันถือไปมันได้แปดมันเปิดโทรทัศน์เสียงดังมันสิเข้าลิขสิทธิ์เดี๋ยวฉันสิถือย่างถือไปอีกห้าวิฉันก็ย่างไปแล้ว
ใช่
ไปค่ะกินตำบักหุ่งแซ่บๆมันเปิดโทรศัพท์โทรทัศน์เบิ่งหนังเสียงดังเข้ากล้องไปไปกินตำบักหุ่งกับแกงขี้เหล็กเราพี่น้องไปแล้ว
ก็บ่เอาอย่างปิดไว้นี่เนาะ
ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ